สวัสดีค่ะเอ่อเรียนท่านรองอธิการบดีนะคะ ท่านวิทยากรแล้วก็คณาจารย์ทุกท่านค่ะอ่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่โครงการพัฒนาศักยภาพนักวิจัยนะคะ ครั้งที่สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะเอ่อในขณะนี้ท่านประธานเดินทางมาถึงแล้วนะคะอ่าขอเรียนเชิญค่ะ ท่านศาสตราจารย์ดำรงฤทธิ์แข็งแรงนะคะ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานวิจัยและนวัตกรรมนะคะอ่าให้เกียรติเป็นพิธีเปิดโครงการในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่าน วิทยากรนะครับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอรไพโรจน์ สุขสงวนนะครับคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ท่านนักวิจัยของ มหาวิทยาลัยมหาสารคามทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้สละเวลามาเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพนักวิจัยของ กองส่งเสริมการวิจัยที่จัดขึ้นในวันนี้ ซึ่งผมคิดว่าหัวข้อที่เราจะจัดตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจะเป็นหัวข้อที่ตรงกับความต้องการของนักวิจัยของเราแล้วก็ตอบโจทย์นักวิจัยของเราต่างๆเรามีวิทยากรที่ เราได้ประสานงานนะครับผู้มีประสบการณ์แล้วก็มีทริคมีวิธีการ ที่จะนำเสนอที่จะแชร์ วิธีการทำงานวิจัยการตีพิมพ์ผลงานวิจัยของ อาจารย์และบุคลากรในมหาวิทยาลัยเราอย่างใกล้ชิดว่าเรามีทริคมีวิธีการยังไงนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ได้ปฏิบัติได้จริงๆ ก็จะได้จัด สัปดาห์เว้นสัปดาห์นะครับของกองส่งเสริมการวิจัยแล้วก็จะ ติดตาม ครับ ความก้าวหน้าหรือว่าติดตามการนำไปใช้ของทุกๆท่านดูว่าหลังจากที่เรามา รับฟังทริคฟังข้อเสนอแนะฟังข้อแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ ในด้านต่างๆนะครับด้านนี้ทางมนุษยศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์ด้านวิทย์สุขภาพต่างๆแล้วเราเอาไปปรับใช้และติดขัดตรงไหนมาแชร์กันอีกครับจัดเป็นเราเรียกว่าเป็นเวทีให้ทางนักวิจัยของมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราเนี่ย ได้มาแชร์กันมาช่วยเหลือกันครับเพราะงานด้านการ ทำงานด้าน วิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็วิทย์สุขภาพของเรานี้ส่วนใหญ่เลยเราทำในส่วนของวิจัยที่เป็นวิจัยพื้นฐาน นะครับเป็นส่วนใหญ่เลย เมื่อวิจัยพื้นฐานนี้เป็นส่วนใหญ่แล้วตัว output ที่ได้ จากงานวิจัยนะครับ output outcome ที่ได้นี้ส่วนหนึ่งเลยคือต้องนำผลงานวิจัยของเรานี้ไปตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารระดับนานาชาติที่มีความน่าเชื่อถืออยู่ในฐานข้อมูลที่สูงที่นับค่า แรงกิ้งของมหาวิทยาลัยได้ได้รับการอ้างอิงในระดับสูงต่อไปอันนี้คือเป็นเป้าหมายหลักของทาง ฝ่ายวิจัยของมหาวิทยาลัยของเราซึ่งก็สอดคล้องกับทางการดำเนินงานของวิทย์เทคโนแล้วก็วิทย์สุขภาพของเรานะครับซึ่งปัจจุบันนี้ถ้าเขาแบ่งกลุ่มกลุ่มอาจารย์ของในมหาวิทยาลัยมหาสารคามประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนนี้ หกร้อยห้าสิบ คนเป็นนะครับ วิทย์ นะครับสายวิทย์หกร้อยห้าสิบจะเยอะกว่าทางสายมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์อยู่ทางนั้นก็ห้าร้อยนะครับของเราหกร้อยห้าสิบนะห้าร้อยต้นๆครับในนี้ในในกลุ่มที่จะร่วมกันขับเคลื่อนผลงานวิจัยทั้งผลงานตีพิมพ์ทั้งตัว citation ต่างๆให้สอดคล้องกับเป้าหมายของมหาวิทยาลัยที่ได้ตั้งเป้าไว้ มหาลัยเราดูจากบริบทนะครับที่สภาอนุมัติเราบริบทความเข้มแข็งของเราจริงๆนี่คือมหาลัยเราเป็นมหาลัยที่อยู่ในในกลุ่มวิจัยนะครับดูที่เราขับเคลื่อนแล้วไปได้ ในมหาลัยในกลุ่มวิจัยครับเขาจัดแรงกิ้ง ของเรานี้เพื่อไปสู่มหาลัยชั้นนำของเอเชียนี้ ถ้าเทียบในระดับประเทศเราก็อยู่ในช่วงตั้งแต่สิบไปถึงสิบสี่อยู่ในช่วงนี้นะครับของของประเทศ นะครับถ้าของระดับโลกก็ถ้าของ Time Higher ก็อยู่ในช่วง สี่ร้อยถึงห้าร้อย แต่ปีนี้ตกไป ห้าร้อย บวกนะครับเป้าหมายของมหาวิทยาลัยเราคือไปให้ถึง ของในระดับเอเชีย ranking ไปให้ถึงสามร้อยบวกไปสามร้อยห้าสิบบวกถึงสี่ร้อยให้อยู่ในในช่วงนี้ภายในระยะเวลาห้าปี ครับตัวชี้วัดที่จะขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายคือมาจากพวกเราทางด้านของงานวิจัยเป็นหลัก งานวิจัยเขาวัดอยู่ในมิติของทั้ง ตัว Input นะก็คือทุนวิจัย ครับตัว Input นี่ทุนวิจัยตัว process ในเรื่องศักยภาพนักวิจัยความร่วมมือของนักวิจัยกับต่างประเทศมีเครือข่ายเนี่ยอยู่ใน process การทำงานวิจัย แล้วก็ตัว output outcome ถ้าคือผลงาน publication ใน ในวารสารระดับนานาชาติผลงาน citation ซึ่งตัวนี้ เทียบแล้วทั้งของ Time Higher ของ คิว เอส นะครับของ Time ของ คิว เอส ของ อาร์ ยู อาร์ Ranking นี่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขับเคลื่อนด้วย ในส่วนของการวิจัยนะครับ แล้วในส่วนอื่นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะขับเคลื่อนได้ไหมอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี้มันเป็นข้อมูลดิบครับเช่นเรามีอาจารย์เท่าไหร่มีสัดส่วนอาจารย์มีคนจบปริญญาเอกเท่าไหร่มีนิสิตเท่าไหร่เป็นส่วนที่ขับเคลื่อนไม่ได้เป็นข้อมูลพื้นฐานที่ใส่เข้าไป มหาวิทยาลัยไม่สามารถไปแก้ไขข้อมูลพื้นฐานตัวนี้ได้ ครับเพราะข้อมูลพื้นฐานคือข้อมูลที่ข้อเท็จจริงของเราจำนวนนักเรียนจำนวนอาจารย์เนี่ยยิ่งเรามีนิสิตเยอะมีอาจารย์น้อยครับเวลาเราไปจัด ranking นี่คะแนนตกครับคะแนนตก ถ้าเราอยากได้คะแนนเยอะๆต้องนิสิตน้อยอาจารย์เยอะ ดูเลยมหาลัยชั้นนำเราไปสู่ตรงนั้นไม่ได้เราต้องยอมแลก มหาลัยยอมแลกที่ว่ามีนิสิตเยอะมีอาจารย์น้อยแต่ว่ามาเคลื่อนด้านอื่นอีกตัวที่เราขับเคลื่อนได้จริงๆมันจึงอยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของทุก ranking อยู่ประมาณนี้เคลื่อนด้วยงานวิจัยด้วย citation มหาลัยก็ผ่องถ่ายตัว จำนวน publication จำนวน citation ลงไปสู่ คณะ ต่างๆก็รับไป ในส่วนคณะก็ผ่องถ่ายลงไปสู่บุคลากรในสายต่างๆซึ่งบุคลากร ของอาจารย์ทั้งนักวิจัยต่างๆก็ทั้ง citation แล้วก็ทั้ง publication ครับ citation ถ้าปีนี้ถ้าในของกกรนี้ต้องตกสายวิทย์เทคโนตกประมาณเจ็ด citation ในปีนี้นะครับสองพันยี่สิบเอ็ด ใส่เจ็ด citation ต่อหนึ่งท่าน นะครับอยู่ในในช่วงนี้แต่ถ้าเป็นสายมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์อยู่ประมาณห้า citation ต่อคน สายวิทย์เทคโนเรา inter publication สิบคนช่วยกันตีพิมพ์ให้ได้เจ็ด paper อันนี้ค่าเฉลี่ยสิบเอาเจ็ด แต่สายมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์สิบคนช่วยกันรุมตีพิมพ์ให้ได้หนึ่ง paper อันนี้มหาลัยบรรลุเป้าหมายแล้วแต่คณะไหนที่สามารถทำได้เยอะกว่านี้ก็ไป ก็ ไปถัวเฉลี่ย ช่วยคณะที่เขาไม่สามารถทำขับเคลื่อนได้ตาม เป้าหมายที่มหาวิทยาลัยวางไว้ อันนี้คือในส่วน output outcome ในส่วนตัว input ที่เป็น ทุนอุดหนุนการวิจัยเรามีทั้งทุนภายในและทุนภายนอก ทุนภายนอกเราดูตั้งแต่ตัว submit นะครับ submit ก็กระจายลงไปยังคณะหน่วยงานว่าแค่ท่านอาจารย์เขียน proposal ไปเสนอนะครับว่า เป็นยอดเงินกี่โครงการเสนอก็เริ่มเริ่ม แบ่งกระจายความรับผิดชอบลงไปตั้งแต่ proposal แล้วในส่วนของมหาวิทยาลัยเองก็มีทุนรายได้ของมหาวิทยาลัยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเราอยากให้ไปเอาทุนภายนอกมากกว่านะครับไปเอาทุนภายนอกก่อนครับทุนรายได้ในมหาวิทยาลัยนี้เอาไปเป็นเขาเรียกว่าพอพอเป็นน้ำจิ้มทำในระดับหนึ่งนะช่วงที่ฝึกฝนช่วงที่เรา ไม่ได้ทุนภายนอกนะช่วงที่เรารอทุนภายนอกอยู่นี้ก็มาเอาทุนภายในไปแก้ขัดครับมีทั้งทุน Fast Track มีทั้งทุนนักวิจัยรุ่นใหม่มีทั้งทุนเครือข่ายมีหลายๆแหล่งทุนที่ เรา เปิดโอกาสให้อาจารย์ของเราเอาไปใช้ในการช่วงรอยต่อนะครับสำหรับระหว่างที่เราจะไปหาทุนภายนอกเพราะทุนภายในของเรา ถือเมื่อเทียบแล้วถือว่าให้น้อยที่สุดนะ เมื่อเทียบกับทุกๆมหาลัยท่านอธิการบดีก็บอก เราเริ่มไปตั้งแต่ หกหมื่น ใช่ไหมครับสกอปัสเนี่ย หกหมื่น แปดหมื่น แสนหนึ่งเนี่ยอยู่อยู่ในช่วงนี้เราก็ถือว่าเราสนับสนุนน้อยก็เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ ให้พอประทังนะให้พอเป็นช่องว่างระหว่างที่เรารอทุนอื่นๆอยู่เท่านั้นเองไม่ได้ให้เอาตัวนี้เป็นหลักนะครับของมหาวิทยาลัย เราอยากขับเคลื่อนอยากพาพวกท่านไปหาทุนภายนอกอย่างเงี้ยครับ ของ ไอ เอส ไอ ก็ตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งแสนขึ้นไปนะมีหนึ่งแสนแสนสี่อยู่ในช่วงแสนห้าอยู่ไม่เกินนี้ที่ขับเคลื่อน มหาลัยก็พยายามทำตัวนี้ว่า ของทุกๆปีที่ผ่านมาที่เราปล่อยไปตั้งแต่ปีห้าสอง มาจนถึงปี หกเอ้ยห้าสี่ครับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ถึงสองพันห้าร้อย หกสิบสอง แปดปี ครับมีผู้ที่ยังไม่ไม่ปิดทุนให้มหาวิทยาลัย ค้าง paper อยู่ ครับห้าร้อยสามสิบเอ็ดท่านนะครับ ห้าร้อยสามสิบเอ็ดท่าน นับถึงปีงบประมาณหกสองนะครับ ที่ยังค้างอยู่เราเราก็เก็บข้อมูลอยู่ว่าท่านติดขัดอะไรยังไงเราจะเชิญท่านเหล่านี้แหละคือ ทางกองส่งเสริมการวิจัยก็ติดตามอยู่ท่านเหล่านี้คือเหลืออีกนิดเดียวบางคนส่งไปแล้ว reject หลายรอบ เรามาปรับแล้วเนื่องจาก reject หลายรอบแล้วข้อมูลมาปรับแก้อะไรต่างมันก็เก่าแล้วเมื่อเก่ายิ่งส่งไปยิ่งหาทางออกไม่ได้ก็ปิดปิดไม่ได้แล้วมาขอทุนใหม่ก็ไม่ได้เราก็อยากได้ให้ห้าร้อยสามสิบเอ็ดท่านนี้มาขอทุนใหม่ของเราไปเรื่อยๆครับ เพื่อท่านจะได้ขับเคลื่อนงานใหม่ไปเรื่อยเราก็จะเชิญไอ้ห้าร้อยสามสิบเอ็ดท่านนี่แหละที่จะจะมีเป้าหมายที่มาขับเคลื่อนกันครับส่วนของงบปีหกสาม ก็มีอยู่ร้อยกว่าท่านนะครับงบร้อยประมาณร้อยยี่สิบเก้าท่าน งบปีหกสามต้องปิดตอนเดือนกันยา นะ ตอนปิดตอนตอนเดือนกันยาเนี่ย งบหกสามนะครับปิดกันยาเราก็ไม่สามารถจะปิดได้ก็ต้องมาขยายในกลุ่มที่ที่ขยายนะครับก็ต้องมานำเสนอต่อกรรมการบริหารงานวิจัยแล้วก็ขยายก็อนุมัติรอบแรกหกเดือนก็ ก็ขยายอนุมัติได้เลยแต่ว่าหกเดือนหลังนะครับตั้งแต่ เดือนมีนาคมไปถึงเดือนสิงหาคมนี้ต้องมานำเสนอต่างๆเมื่อเช้าก็กลุ่มที่ขยายก็ได้รับการอนุมัติมานำเสนอความก้าวหน้าเท่าที่ดูของ คนที่ยังค้างที่ขอขยายทำอยู่สองปีนี้ก็คือยังติดเรื่องของ paper เท่านั้นเองครับท่านติดท่านหลายท่านส่งไปแล้ว ถูก reject หลายท่านเตรียม manuscript อยู่แต่เหลือเวลาอันกระชั้นชิดเราก็ไม่อยากให้ท่าน มาติดค้างไปจนถึงเดือนกันยายนแล้วไม่สามารถที่จะเบิกได้พอเกินเดือนไอ้เกินเดือนสิงหาคมไปท่านก็เอา paper มามาเคลมแล้วปิดทุนเฉยๆไม่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไปเห็นไหมครับนี่มันก็จะเสียโอกาสตรงนี้เราก็พยายามจะทำให้ท่านเนี่ยได้รับโอกาสตรงนี้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เงินมีงบประมาณมีก็จะได้ทำเรื่องเบิกจ่ายให้ท่านอันนี้คือในส่วนของกองส่งเสริมการวิจัยที่เตรียมการก็วันนี้จึงได้ประสานเอาท่านแรกเลยนะครับท่านวิทยากรท่านสไพโรจน์เนี่ยที่ท่านมีประสบการณ์เรื่องตีพิมพ์ ผลงานเขียนยังไงตีพิมพ์ revise ยังไง reject ยังไงดูวารสารยังไงอยู่อยู่ประจำครับผลงานท่านออกอยู่ประจำในนี้หลายๆท่านนะครับไม่ใช่เฉพาะท่านท่านสไพโรจน์อย่างเดียวก็มีท่านอื่นๆที่ มีศักยภาพมีผลงานมาก็แชร์กันแลกเปลี่ยนกันครับประโยชน์จะเกิดขึ้นในในแวดวงวิชาการของเรานะครับท่านอย่างอาจารย์วีระชัยนี่ยิ่งเยอะครับเพราะว่าทำไมถึงถึงจำได้ครับเบิก เบิกค่าตีพิมพ์นี้ในในในแต่ละเดือนเราก็จะรู้ว่าท่านไหนมีมีผลงานเยอะนะครับนะท่านอดีตผอ.วีชัยนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับจากท่านอาจารย์ เบญจวรรณนะครับจากทางสายมนุษย์ท่านอาจารย์ ราตรีจากทางด้านคณะเภสัชนะที่แลกค่าตีพิมพ์ผลงานของเราอยู่เป็นประจำอันนี้แลกแสดงว่าท่านหักอันนั้นออกแล้วนะครับหักที่ขอตำแหน่งวิชาการนั้นออกแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้ขอตำแหน่งวิชาการกับเอามาแลกผลงานตีพิมพ์นี้คือถ้าเอาหยิบไปใช้อันใดอันหนึ่งแล้วใช้ด้วยกันไม่ได้ท่านก็มองว่าเอาไปใช้ตรงไหนได้เกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าเกิดเอาเอาไปใช้ขอตำแหน่งทางวิชาการคูณสองก็ได้เจ็ด เจ็ดหมื่นหกครับหนึ่ง paper หนึ่ง Scopus แต่เอามาแลกนี้สูงสุดได้อยู่หมื่นหนึ่งท่านก็เลือกเอาครับเอามาตรงไหน นะที่เหมาะสมกับท่านก็ก็วางแผนในการดำเนินงานตอนนี้ไปเอาคูณสองก็สามารถยื่นไว้ล่วงหน้าได้สามปีครับก็ท่านก็วางแผนเอานะครับนี่คือผลงานในส่วนที่ของมหาวิทยาลัยครับถ้าเวลาวันนี้ไม่พอครับหลังจากนี้ท่านก็ feedback ให้จัดวันอื่นๆเพิ่มเพิ่มเติมไปอีกนะครับเราจะจัดเวลาเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณท่าน ศาสตราจารย์ไพโรจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรเพื่อแชร์ในวันนี้แล้วก็ ขอให้การจัดโครงการในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์จากที่กองส่งเสริมการวิจัยตั้งไว้ทุกประการนะครับก็ขอเปิดโครงการณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ฤทธิ์แข็งแรงนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติมาเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพนักวิจัยในครั้งนี้นะคะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์แล้วก็ท่านวิทยากรนะคะถ่ายรูปร่วมกับ อาจารย์นักวิจัยค่ะ ขอรบกวนทุกท่านยืนขึ้นด้วยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ นับสามนะครับ หนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสองสาม สองขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณทุกท่านมากค่ะ ค่ะในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ไพโรจน์อมรนะคะท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ เป็นวิทยากรในเรื่องของการอบรมการเขียนผลงานให้ได้รับการตอบรับการตีพิมพ์นะคะซึ่งในวันนี้เราจะเป็นของกลุ่มสายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ครับเรียนท่านรองอธิการบดีท่านผู้บริหารท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องออกตัวนะครับว่าหลายท่านในที่นี้อาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการตีพิมพ์มากกว่าผมแต่ว่าก็ถือโอกาสว่าเหมือนที่ท่านรองแจ้งไปนะครับว่าการมามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเพราะว่า ประสบการณ์แต่ละคนที่ที่จะส่งผลงานวิจัยไปตีพิมพ์เนี่ยก็คงมีแตกต่าง แล้วก็หลากหลายนะครับการได้แชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันก็คงเป็นเป็นประโยชน์นะครับที่เราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้สำหรับงานของเราได้นะครับ เดี๋ยว โชว์โชว์เมื่อกี้ไม่เปิด ครับก็ ขออนุญาตเล่าเป็นเป็นเรื่องของประสบการณ์ของผมล้วนๆนะฮะในเรื่องของการตีพิมพ์นะครับก็จะ ถือโอกาสนี้มาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับเรื่องของการเขียนผลงานวิจัยเพื่อตีพิมพ์จริงๆผมพูดเรื่องนี้ไป บางบางที่แล้วนะครับบางท่านอาจจะเคยฟังแล้วถ้าเคยฟังแล้วก็ตรงไหนมันอาจจะมีข้อมูลบางส่วนที่เพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็น โฆษณาตัวเอง ไม่ใช่โฆษณาตัวเองเล่าให้ฟังนะครับว่าณปัจจุบันนี้ผมตีพิมพ์ paper ไป ห้าสิบเจ็ด เรื่องนะครับก็ส่วนใหญ่ ห้าสิบสาม เรื่องนี้อยู่ในอยู่ใน ไอ เอส ไอ นะครับแล้วก็แยกเป็นอยู่ในทั้งหมด ยี่สิบแปด วารสารนะครับหลายวารสารอยู่เหมือนกันนะครับ คิว หนึ่ง ประมาณ ยี่สิบ เรื่องนะครับ คิว สอง สี่ คิว สาม ยี่สิบสอง แล้วก็ คิว สี่ เจ็ด แต่ว่าไอ้ quartile นี่มันเปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์นะครับรวมทั้งหมดที่เขียนไปก็ห้าร้อยกว่าหน้านะครับค่า Impact Factor รวมทั้งหมดก็ร้อย ร้อยกว่านะครับ ร้อยสามนะครับอันนี้คือข้อมูลพื้นฐานสำหรับของผมเองที่ตีพิมพ์ผลงานวิจัยไปณถึงถึงณปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของวารสารท่านไหนที่เคยมีประสบการณ์ของวารสารเหล่านี้ก็ก็ลองแชร์กันได้นะครับเป็นวารสารที่ผมเคยตีพิมพ์นะครับแล้วเคยลงตีพิมพ์นะครับนี่ก็เป็นเป็นรูปวารสารนะครับสำหรับประสบการณ์ในเรื่องของการประเมินเนี่ยผมผมค่อนข้างได้ได้รับ เชิญให้ให้ อ่าน manuscript อยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วผมก็ ส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่ปฏิเสธนะครับอยากจะอ่านเพราะว่านึกถึงใจเขาใจเรานะครับของท่านก็เหมือนกันนะครับการการรีวิว paper คนอื่นเนี่ย เราเราได้ความรู้เยอะเลยเพราะเราจะอ่านละเอียดบางทีอ่านละเอียดกว่าตอนที่งานตัวเองเขียนด้วยซ้ำไปอ่านนะครับโดยเฉพาะคนที่เขียนดีๆเราต้องอ่านละเอียดโดยเฉพาะนักวิจัยที่มีชื่อเสียงดังๆบางทีส่งมาของคนของท่านนี้เราก็จะอ่านอ่านละเอียดเพราะว่าถ้าไม่อ่านละเอียดจะหาที่ที่คอมเมนต์ไม่เจอ แล้วถ้าไม่คอมเมนต์กลับไปเดี๋ยว editor ก็จะบอกว่าเราเราไม่ ไม่ทำงานนะครับแต่จริงๆแล้วเราอ่านจนไม่รู้จะไปคอมเมนต์ของท่านตรงไหนประมาณนี้นะครับแบบนี้ก็มีนะครับก็ทั้งหมดที่เคยรีวิวมาเนี่ยประมาณห้าสิบสามวารสารจำนวนผมไม่ได้นับนะครับแต่ละปีโดยเฉลี่ยเนี่ยน่าจะเกินยี่สิบประมาณ สี่ห้า ปีย้อนหลังมาเนี่ยเกินยี่สิบ ยี่สิบเรื่องนะครับยกเว้นว่าบางครั้งผมผมรับไม่ไหวเพราะว่าเพราะว่ามันเยอะจนเกินไปบางทีเราอ่านให้เขาไม่ทันตามเวลายิ่งวารสาร Impact Factor สูงๆ quartile ดีๆเนี่ยนะครับเขาจะให้เราอ่านแค่เจ็ดวันสิบสี่วันเนี่ยไม่เกินนั้นแล้วเขาก็จะทวงทวงทวงนะครับเจ็ดวันก็ทวงเจ็ดวันเขาก็จะทวงอีกเราก็ต้องรีบอ่านบางทีอ่านให้เขาไม่ไหวนะครับก็เหล่านี้ก็คือวารสารที่ผมเคยเป็นเป็นผู้ประเมินนะครับเป็นเป็น referee เป็น reviewer นะครับ ก็หลายๆวารสารผมไม่แน่ใจถ้าทางชีววิทยาอาจจะอาจจะคุ้นเคยชื่อบ้างนะครับ อันนี้นะครับ อาจารย์ผมคิดว่าอาจารย์ทุกท่านเข้าใจอยู่แล้วว่าทำไมเราต้องตีพิมพ์นะครับถ้าไม่นับรวมเหตุผลที่เรื่องของการไปขอค่าตอบแทนตีพิมพ์ค่าอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับถ้าเราพูดถึงประโยชน์ของมันจริงๆเนี่ยนะครับหลายคนก็จะตั้งคำถามตั้ง question mark อยู่เสมอว่า โดยเฉพาะคนให้ทุนนะ ตีพิมพ์ผลงานวิจัยทำไมงานวิจัยพื้นฐานก็ไปตีพิมพ์เฉยๆตีพิมพ์แล้วยังไงประเทศได้ประโยชน์อะไร เราจะได้รับคำถามอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาคนถามอย่างนั้นแสดงว่ายังไม่เข้าใจเรื่องของงานวิจัยพื้นฐานนะครับ อาจารย์ดูรูปนี้นะฮะเราลองอ่านดูนะครับ ก็บอกว่าอะไรครับ หนูสองสองกลุ่มเนี่ยจริงๆไม่กลุ่มตัวนี้อยู่ตัวเดียวตัวนี้กำลังซุบซิบนินทาบอกว่า ชีวิตของคนนี้เนี่ยกินไวน์กินอะไรเนี่ยนะฮะสุขสบายมากหลังจากที่ได้ตีพิมพ์ในเนเจอร์ <laughs> ประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ตีพิมพ์ในวารสารที่ดีและมีคุณภาพโอกาสต่างๆจะหยิบยื่นมาแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการตีพิมพ์ในวารสารที่ดีและมีคุณภาพเท่านั้นมันสะท้อนกลับคืนไปว่าหนูตัวเนี้ยต้องมีกระบวนการทำงานวิจัยที่ลึกซึ้ง แล้วก็จะช่วยพัฒนาอะไรได้หลายๆอย่างนะครับผลงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารที่ดีและมีคุณภาพพอยตรงนี้ผมอยากจะบอกอาจารย์ว่า คือตอนนี้เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างโดยส่วนตัวผมเองนะผมค่อนข้างกังวลว่าส่วนใหญ่ตอนนี้ เราพยายามที่จะไปโฟกัสวารสารที่มันลงตีพิมพ์ง่ายๆโดยส่วนตัวแล้วผมผมจะไม่อยากสนับสนุนลักษณะอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะตีพิมพ์ในวารสารที่ดีๆได้ถามว่าวารสารที่ลงง่ายๆมีไหมทุกท่านน่าจะทราบดีว่ามีเยอะมากและอยู่ในฐานเช่นฐานสโคปัสอย่างเงี้ยมีเยอะมาก นะครับแต่ไม่อยากให้ทำอย่างนั้นสักเท่าไหร่ นะครับผมเคยตีพิมพ์ลงในวารสารสโคปัสนานแล้วนะครับหลายปีแล้วตั้งแต่มาทำงานใหม่ๆป่านนี้ยังไม่มีคนเอาไปอ้างเลยสักครั้งเลยก็มี ไม่ไม่ทราบว่ามีคนรู้จักงานผมชิ้นนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ถ้าวารสารที่ลงในวารแต่ถ้างานวิจัยที่ลงในวารสารที่ดีนะครับที่มีชื่อเสียงในในสาขาของท่านเนี่ยจะรู้ว่าลงไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะมีคนเอาไปอ่านเอาไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับ ทำไมต้องตีพิมพ์ผลงานวิจัยผมมักจะอ้างคำนี้อยู่เสมอผมอ่านในหนังสือ Mentor Mentoring อะไรสักอย่างของสกวสมัยแต่ก่อนเนี่ยนะครับ ท่านอาจารย์ยงยุทธยุทธวงศ์ท่านเขียนไว้ว่าผลงานวิจัยที่ไม่ตีพิมพ์หรือตีพิมพ์ในแหล่งที่ไม่เหมาะสมเหมือนเป็นการสูญเปล่าของการวิจัย มันไม่ได้สูญเปล่าของการวิจัยอย่างเดียวนะครับมันสูญเปล่า เงินสูญเปล่าทรัพยากรสูญเปล่าเวลาของเรา เราอาจจะปิดทุนได้ก็จริงแต่ว่า งานวิจัยชิ้นนั้นไม่มีตัวตนอยู่ในสารระบบขององค์ความรู้ใดๆเลย นี่เลยอยากจะเน้นย้ำว่าเป้าหมายของเราเนี่ยควรจะอยู่ที่วารสารที่ดีและมีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับในสาขาของเราที่เราทำนะครับ เทรนด์ปัจจุบันเปลี่ยนนะครับในอดีตเนี่ยพี่ใหญ่ของเราก็จะอยู่ที่หนึ่งของโลกอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของจำนวนผลงานวิจัยที่ตีพิมพ์ต่อปีนะครับอันนี้ต่อปีนะ ในปี สองพันสิบแปด ประมาณสัก สี่ห้า ปีก่อนหน้านี้แน่นอนว่าลำดับไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับไชน่าจะอยู่ที่สองที่สาม ตอนนี้ไชน่านำ ยู เอส ไปแสน paper นะฮะ ประเทศจีนตีพิมพ์ปี สองพันสิบแปด เนี่ยอันนี้เฉพาะอยู่ในฐานข้อมูลนานาชาตินะครับ ห้าแสนกว่าเรื่อง อเมริกาตีพิมพ์ไป สี่แสนสอง จีน ห้าแสนสอง นะครับ ไทยอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อันนี้เพิ่ง search เมื่อวาน ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง สองพัน สิบเก้า อเมริกาโดยรวมแล้วยังตีพิมพ์เยอะกว่าจีนพอสมควรแต่ถ้าเห็นตัวเลขเมื่อกี้เนี่ยก็จะเห็นว่าในอนาคตอีกไม่เกินสิบปีจีนจะแซงอเมริกาแน่นอนถูกไหมครับตอนนี้จีนตีพิมพ์อเมริกามีบทความรวมอยู่ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับเอ่อสิบสองล้าน paper นะครับ ระยะเวลาเนี่ยเก้าหกถึงสองพันสิบเก้า จีนหกล้านกว่ายังห่างกันครึ่งต่อครึ่งอยู่แต่ว่าด้วยอัตราเร่งที่จีนมากกว่าอเมริกาพอสมควรณตอนนี้ครับไทยเราอยู่ตรงไหนอันดับห้าอันดับแรกของโลกอเมริกาจีนอังกฤษเยอรมันญี่ปุ่น ไทยอยู่ตรงไหนครับไทยอยู่อันดับสี่สิบสี่ของโลกแต่ผมโชว์ให้ดูตรงนี้ มาเลเซียตอนนี้แซงสิงคโปร์ไปเรียบร้อยแล้ว ในเรื่องจำนวนนะครับเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยไทยมาเลเซียยังตามหลังไทยอยู่เลยนะครับ นะอันนี้ แล้วท่านเห็นดัชนีเรื่องของจำนวนผลงานวิจัยที่โชว์ให้ดูตัวนี้ ท่านมองถึงความ เจริญก้าวหน้าของประเทศท่านเห็นความสำคัญของมันไหมครับ ท่านท่านเคยไปมาเลเซียเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมามีท่านไหนเคยไปไหมครับ กับอดีตก่อนหน้านี้ท่านเคยไปแล้วลองเทียบกับประเทศไทย เอาไป เค แอล ก็พอในกัวลาลัมเปอร์เทียบกับกรุงเทพของเราเนี่ยท่านเห็นความแตกต่างไหม ฝรั่งยังยอมรับนะครับว่าตอนนี้มาเลเซียก้าวกระโดดอย่างมากในเรื่องของการพัฒนาประเทศนะครับและมันก็มาคู่กันกับเรื่องพวกนี้แหละครับ ตอนนี้แซงสิงคโปร์ไปเรียบร้อยแล้วสามหมื่นสองของไทยเราแค่หมื่นเก้านะยังเอ้ยโทษทีสามแสนสองของเราเนี่ยแสนเก้า ปีเก้าหกถึงปีสองพันสิบเก้ารวมทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยในระยะเวลาเนี้ยตีพิมพ์ไปไม่ถึง สองแสน paper น้อยกว่าประเทศจีนตีพิมพ์ในหนึ่งปีสองเท่าสามเท่านะครับอันนี้คือให้เห็นว่า ทำไมต้องตีพิมพ์นะครับการตีพิมพ์ผลงานวิจัยเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นพื้นฐานพื้นฐานในเรื่องของการพัฒนาระบบการศึกษาคุณภาพการศึกษาคุณภาพของเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ถ้าเราอยากจะตีพิมพ์อันง่ายๆคุณภาพการศึกษาของเราก็ง่าย ถูกไหมครับ ถ้าเราพยายามไขว่คว้าทำเรื่องที่มันเหนือกว่าสิ่งที่เคยมีอยู่แล้วคุณภาพการศึกษาของเราก็จะสูงขึ้นเพราะคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นงานเป็นคนทำวิจัยหรือทำหน้าที่ในการเขียน paper อย่างเดียวแต่ท่านทำหน้าที่ในการสอนหนังสือด้วย นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ว่าเราต้องพยายามพยายาม กระโดดข้ามข้ามเลเวลข้อจำกัดอันนี้ผมคงไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าตำแหน่งวิชาการก็ตอนนี้เขาก็ใช้ฐานข้อมูลพวกนี้นะครับ ในการขอ ตำแหน่งทางวิชาการ หลายท่าน อาจจะสงสัยตัวนี้นะครับทำไมเขาไม่เขียน ไอ เอส ไอ นะครับ หลายคนอย่าอย่าอย่าสับสนนะครับคำว่า ไอ เอส ไอ เนี่ยเป็นเว็บไซต์ ถูกไหมครับ เป็นเป็นหน่วยงานหนึ่งองค์กรหนึ่งนะครับ องค์กรนั้นเขาทำเขาเรียกว่าฐานข้อมูลทุติยภูมิ ฐานข้อมูลทุติยภูมิก็อย่างเช่น Scopus นะครับ ของ ไอ เอส ไอ เนี่ยที่เราถ้าเราพูดถึง ไอ เอส ไอ เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม ตัวนะครับ เอส ซี ไอ อี คือ Science Citation Index Expand ตัวนี้สำหรับ ระดับ Science Citation Index อันนี้ Social Science Citation Index สำหรับวารสารทางมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะครับ อันนี้ Art and Humanity Citation Index นะครับ เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยถ้าเป็นสายวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์สุขภาพอะไรทั้งหลายแหละควรจะอยู่ในฐานนี้ ถึงจะเรียกว่าเป็นวารสารที่ดีและมีคุณภาพ ซึ่งมันจะมีค่า Impact Factor นะครับ อันนี้จัดโดยองค์กรเนี่ยเป็นฐานข้อมูลของ ไอ เอส ไอ หรือว่า Web of Science นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นฐานข้อมูลอื่นๆนะครับ ที่ทางกปอก็ยอมรับนะครับ ก็มี ERIC Mat SciNet PubMed Scopus JSTOR อะไรพวกนี้นะครับ คราวนี้ผมจะให้ดูว่าในแต่ละปีเนี่ยนะครับ มันมีการตีพิมพ์ผลงานเท่าไหร่ในโลกนี้นะครับจำนวนวารสารมันมีมากมีน้อยแค่ไหน ถ้าเราบอกว่าเอ๊ะมันหาที่ตีพิมพ์ยากเหลือเกินให้ดูตัวเลขนะครับ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย คือจำนวนวารสารที่ยัง active อยู่ในปี สองพันสิบแปด มีอยู่ สามหมื่น กว่าวารสาร ทั้งโลกนะครับ สามล้านคือจำนวนบทความที่ตีพิมพ์ในแต่ละปี สามล้าน paper โดยเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า วารสารจากมากกว่า สองพันห้าร้อย สำนักพิมพ์ คือวารสารที่อยู่ในฐาน เอส ซี ไอ อี ที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ผมเขียนเพื่อให้เข้าใจง่ายๆว่าเป็น ไอ เอส ไอ นะครับ วารสารใน ไอ เอส ไอ เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน วารสารนะครับ ใน Scopus เนี่ยมากกว่า สองหมื่นสองพัน วารสาร เพราะฉะนั้นวารสารมีเยอะเหลือเกิน <laughs> เยอะกว่าจำนวนคนในมมสรวมกัน สิบ เท่า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นที่ตีพิมพ์เนี่ยหาได้ไม่ยากนะครับ แต่ว่าการที่จะได้ผลงานของเราลงไปตีพิมพ์ในวารสารเหล่านี้ บางทีก็ไม่ง่ายนะ ในการเขียนบทความวิจัยสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าอาจารย์อยากตีพิมพ์วารสารจากประสบการณ์ของผมนะครับ ถ้าเราอยากจะตีพิมพ์ผลงานวิจัยในวารสารที่ดีและมีคุณภาพ สิ่งแรกที่จะต้องทำคือท่านต้องคิดล่วงหน้าว่าจะตีพิมพ์ในวารสารอะไรก่อนที่จะเขียนขอทุน ไม่ใช่ทำเสร็จแล้วค่อยไปหาวารสารนะครับ ส่วนใหญ่เราจะต้องจินตนาการล่วงหน้าว่าถ้าเราจะขอทุนวิจัยเรื่องนี้ เราจะไปตีพิมพ์ที่วารสารใด ทำไมผมถึงคิด